มาศาลใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็วันนี้ก็คือ จะมีการนัดไกล่เกลี่ยในครั้งหน้าเพราะว่าวันนี้น้องน่าจะติดภารกิจเลยมาไม่ได้แล้วก็ทำเรื่องนัดไกล่เกลี่ยกันค่ะถ้าสมมติว่าไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวหรือว่ายังไงเนี่ยอาจจะต้องนัดสืบพยานกันอีกทีนึง
ค่ะ
ตอนนี้ในมุมมองของเจนนี่เรามองไว้ยังไงบ้างทิศทางของเราที่เราจะเจรจากัน
อันนี้
ตอนนี้พอเราท้องอ่ะเราอยากจบด้วยดีที่สุด
อืม
นะคะเราก็มี การคิดในใจแล้วว่าเราจะไกล่เกลี่ยออกมายังไงให้เราทั้งคู่เนี่ยจบกันด้วยดีแล้วก็จะได้ต่างคนต่างทำงานและหนูก็จะได้แบบอยู่กับลูกไม่ต้องเครียดมากนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเหมือนมาศาลอะไรเงี้ยมันก็ต้องแอบเครียดเนาะ
อืม อืม อืม
เราก็ไม่อยากแบบมีคดีอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีผู้ใหญ่มาช่วยแบบเป็นคนกลางคุยให้ได้มีอะไรคุยกันนอกรอบก่อนหน้านี้ไหมคะ
อาค่ะ
บางทีหนูก็ confirm ไม่ได้นะคะว่าท่านผู้ใหญ่ที่เขาบอกเขาช่วยหรือว่าเขาคุยกันเนี่ยไปในทิศทางไหนเพราะว่าเราไม่ได้ยินกับหูไม่ได้เห็นกับตานะคะจริงๆอยากเจอน้อง เป็น
มากกว่า
มากกว่าเพราะว่าการคุยตรงอย่างเงี้ยมันน่าจะง่ายกว่า
อืม
สำหรับเราสองคน
ถ้าเราคุยกับน้องเอง
ค่ะ
อย่างที่เขาเรียกร้องไปจำนวนเงิน 3 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเรา
3 ล้านอะไร
อืม
จ่ายได้ตามนี้
ถ้า3 ล้านหนูมองว่าอาจจะยังเยอะไปค่ะอาจจะต้องขอลดลงมา
อืม อืม
ให้มันเป็นเรทที่พอดีสำหรับทุกฝ่ายเพราะว่าจริงๆแล้ว
เรามี
เหมือนตัวน้องลิลลี่ที่ร้องหลักเนี่ยก็ไม่ได้ถึง3 ล้านเหมือนกัน
อืม
อาจจะต้องขอความเห็นใจตรงนี้ว่าทำยังไงให้เราแบบว่าต่างคนต่างพอดีซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็ให้จบด้วยดีค่ะ
อย่างเรามีตัวเลขไว้ในใจแล้วไหมคะว่าจะได้เท่าไหร่อะไร
ก็มีค่ะก็หลักล้านเหมือนกันแต่ว่าก็
1 ล้านตามเจตนาที่เราเคยบอกก่อนหน้านี้ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูวันไกล่เกลี่ยว่าทางน้องจะออกมาแบบไหน
อย่างวันนี้ได้คุยกับ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราจะไม่ลบ MV ใช่ไหมตามที่เขามีข้อเสนอมาด้วย
เรื่องลบ MV อะค่ะจริงๆทางเจนนี่เองเนี่ยไม่ติดนะเพราะว่าเราไม่ได้อยากมีปัญหาแต่ว่าเนื่องจากในเพลงอะค่ะมีสปอนเซอร์3ตัวซึ่งเราเนี่ยโทรหาสปอนเซอร์แล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาไม่ยอมเลย
อืม
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาว่าเราต้องมาลบเพลงทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ก็จะมีปัญหา
ซึ่งมัน
เพราะว่าในเพลงจะมีสินค้า3ตัวถ้าใครดู
ตรงนั้น
MV บ่อยๆก็จะเห็นอยู่
อ๋อมันจะติดกันมันจะติดตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืมอืม
โดยตามสัญญาคือมันยึดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าต้องเป็นการเผยแพร่
ต้องอยู่
ใช่ค่ะมันไม่ได้แจ้งกับทางสปอนเซอร์ว่าพี่เดี๋ยวจะต้องลบนะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่ได้อยู่ในสัญญา
ใช่เพราะตอนนั้นเราก็มือใหม่เนาะทำอะไรก็ไม่ได้มีสัญญาอยู่แล้ว
อืม อืมแล้วอย่างวันนี้ที่ได้คุยกับทางคู่กรณีอะค่ะทางตัวแทนเขาว่ายังไงบ้าง
สำหรับ
ก็ทางตัวแทนก็เดี๋ยวเอาเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันไกล่เกลี่ยอีกทีนึงค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึง
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะอยากให้เราแบบว่าจบทั้งคู่แล้วก็อยากให้พอดีกับทั้งคู่ที่สุด
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็นานมาแล้วด้วยแล้วต่อไป
อืมอืม
พอมันมีลูกอะพี่นึกออกไหมมันก็แบบเราอยาก
โฟกัสที่
ให้ตัวเองแบบว่าสดใสขึ้นสบายใจขึ้นไม่ต้องมาขึ้นศาลไม่ต้องมีปัญหากับใครอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างวันที่นัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งคือประมาณวันที่เท่าไหร่
อืม
เดือนกุมภาพันธ์ค่ะต้นเดือน
อืม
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 ดูเหมือนเราก็เบาลงเหมือนกันนะจากตอนแรกที่แบบเราก็เหมือน
มันหลายอย่างค่ะพี่ก็เห็นว่าแทบไม่ได้พักเลยสำหรับปีที่ผ่านมา
อืม
อืม
<laughs> แล้วพอเหมือนเรารู้สึกว่าพอเราเบาลงแล้วบอกกับว่าเราแต่งงานมีลูกเงี้ยเราก็ควรที่จะต้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวให้มากกว่านี้ แล้วบอกกับว่าเราก็ฟังเนาะคนรอบข้างเตือนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราผิดจริงหรือว่าเราไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวค่ะ
อืม
คิดว่ากุมภาปีหน้าทุกอย่างจบเลยไหมคะ
อืม จะจบนะอยากให้จบ
ขอให้จบค่ะสาธุก็ต้องอยู่ที่ฝั่งน้องด้วยค่ะก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึง
อืม อืม อืม
อืมจริงๆตอนนี้มุมมองชีวิตเราเปลี่ยนมาตั้งแต่เรามีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าดูเหมือนเจนนี่ทิศทางเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิม
เออพอมีน้องมา
ค่ะด้วยความที่เจออะไรมาเยอะมากนะคะแล้วเราก็ตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเข้ามาใหม่ๆนะจุดๆเนี้ยมันก็ยากสำหรับการปรับตัวแต่ว่าตอนนี้หนูก็เริ่มรู้แล้วว่าเราควรจะวางตัวยังไงควรจะทำยังไงในการสร้างผลงานต่อไปทำสัญญาแบบไหนพูดคุยกับสื่อยังไงหรือว่าเวลาไลฟ์สดเวลาทำงานนะคะต้องเบาลงยังไงแบบบางทีเมื่อก่อนมันอาจจะแรงไปนิดนึง
อืมอืมอืมแต่น้องๆก็ยังให้ความไว้วางใจในการที่จะมาอยู่ในค่ายเราตลอด
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกดีใจที่ทุกคนยังอยากที่จะมาสมัครค่ายเพลงของเรานะคะซึ่งเรื่องค่ายเพลงเนี่ยยังยืนยันที่จะทำต่อไปนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าจะถามว่ามันจะมีเรื่องผิดพลาดอีกไหมกลัวไหมเงี้ยเราตอบไม่ได้แต่จะทำให้ดีที่สุด
อืม จะเริ่มกลับมาทำเต็มรูปแบบ
ปีหน้าค่ะต้นปี
อืม อืม
กลับมา
เต็มรูปแบบเพราะว่าตอนนี้ตึกบริษัทก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้เต็ม อืม
อันนี้คือที่นู่นใช่ไหมหรือว่า
ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
อ่ะถามถึงเรื่องน้องเป็นยังไงตอนนี้
อืม
ตอนนี้4 เดือนค่ะ เป็นผู้หญิง
อืมเพิ่งซื้อบ้านเป็นของขวัญให้ลูกสาว
ใช่ค่ะหนูแบบบางทีเราตอนเราเด็กๆเรารู้สึกว่าการเกิดมาแล้วมันได้รับความลำบากเนี้ย
อืม
มันเหนื่อยมันแบบสงสารตัวเราตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าถ้าเราให้เขาพร้อมมากที่สุดแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราค่อยแบบสอนเขาให้เป็นคนดีให้แบบโตขึ้นในสังคมที่ดีก็น่าจะดี
มองกลางหน่อย
ทำไมถึงเลือกอยู่ที่กรุงเทพซื้อที่กรุงเทพ
อัน
เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเวลาอันเนี้ยซื้อไว้ให้ลูกก็จริงแต่ว่าพวกเราก็ยังคงต้องมาพักผ่อนอาศัยยืมก่อนยืมก่อน <laughs> ก็คือเหมือนที่ผ่านมามาเล่นคอนเสิร์ตมาถ่ายรายการจะเปิดโรงแรม
อ่า
อืมอืม
คืนนึงเป็นสิบห้องอะแม่เนาะเราก็เดือนคืนนึงก็เป็นหมื่นอะค่ะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเดือนนึงมา15 วันอย่างเงี้ยมันก็หลักแสนไปแล้ว
อืม
ทีนี้เราก็คิดมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราแค่รอเรื่องความพร้อมเรื่องของเงินเพราะว่าก็อยากซื้อสดแล้วก็ไม่อยากผ่อนไม่อยากเป็นหนี้เป็นภาระ
อันนี้ก็คือสดจริงๆ
ซื้อสดเลย
ใช่ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
15 14 ล้านประมาณนั้น
อ๋อทีเนี้ยคนก็เลยดราม่าตั้งคำถามอย่างที่เราตอบไปนั่นแหละว่าแบบอ่ะเงินใคร
ค่ะจริงๆหนูไม่อยากให้มองว่าเป็นเงินใครเพราะว่าตอนเนี้ยหนูกับยิวเนี่ยเราคือครอบครัวเดียวกันเราใช้เงินกระเป๋าเดียวกันยิวทำงานก็ฝากไว้ที่หนูหมดเลย
อืม เออ
ทำไมเสียงอ่อนอะจังหวะเนี้ย
ดูหน้าอยู่ด้วยกับพี่ตาด้วย
อยู่บอกถามผมยัง
ใช่ไหม
เออ อืม
ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้มันสมบูรณ์ในตามที่เราคิดไว้มาเพราะเราอยากมีลูกเราอยากแต่งงานที่เราเคยพูดไว้
ถ้าเป็นชีวิตครอบครัวน่าจะสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าเหมือนพอมีลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิลลี่หรือคุณแม่ทุกคนก็แบบมีความสุขมากขึ้น happy มากขึ้นแล้วเราก็เหมือนเลิกโฟกัสโลกโซเชียลมากขึ้นเพื่อที่จะมาโฟกัสว่าวันนี้ต้องกินของบำรุงนะวันนี้ต้องห้ามนอนดึกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบคำนึงถึงลูกมากขึ้น
อืม อืม
มันเป็นความรู้สึกที่หนูเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะนิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนใส่ใจเขาตั้งแต่เขาอยู่ในท้องได้ขนาดเนี้ยค่ะ
มันเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่บัตรดราม่าต่างๆมันก็
อืม
ยังมีอยู่บ้างเราตั้ง
เข้ามาอยู่
ค่ะ
รับกับมันยังไงไม่ให้น้องเครียดด้วยตัวเราเครียดด้วย
เหมือนตั้งรับยังไงบ้าง
ตัวหนูเนี่ยพยายามที่จะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์แล้วเพราะว่ายังไงเนี่ยมันไม่มีทางที่จะไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้เรายังต้องอยู่กับไลฟ์สดต้องอยู่กับโซเชียลไปเรื่อยๆตั้งรับให้ได้ก็คือเราต้องนิ่งให้มากที่สุด
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าผิดจริงก็แก้ไข
ค่ะ
ถ้าไม่ผิดก็อยู่เฉยๆเพราะว่าอธิบายไปบางทีคนที่เขาแบบไม่ได้เป็น FC หรือไม่ได้ชอบเราตั้งแต่ข่าวที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้ว
อย่างเรื่อง
แล้วอย่างยิวอะสรุปแล้วคือเขามาช่วยเราไลฟ์สดเป็นอาชีพหลักเลยหรือว่า
อยู่ชินยัง ชินยัง
อาชีพยิวเขาคือยังไงหลายคนยังสงสัยว่าเรายังคงเป็น
เป็นตำรวจอยู่ไหม
จะเป็น ในร้อยอยู่ไหมหรือยังไง
นี่ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับตอนนี้ก็
เรื่องนายร้อยเดี๋ยวไปว่ากันอนาคต
ช่วยช่วยครอบครัว
ตอนนี้ยังรับราชการเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ายังไง
ตอนนี้ก็ตั้งแต่มีลูกก็มาอยู่กับลูก
ก็คือ
ค่ะ
มาดูแลเจนเต็มที่
ลาออกแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือเป็นช่วย
มาช่วยดูแล
ช่วยกันหาเงินทางนี้
ใช่ครับใช่
อืม
อย่างงานยิวพอเราท้องเราต้องเปลี่ยนมุมไหมว่าต้องรับสินค้าแบบไหนหรือว่าเต็มที่เหมือนเดิมเลย
ทำงานหนักเหมือนเดิมจนโดนดุแบบ <laughs> คือเป็นคนติดนิสัยแบบชอบทำงานค่ะแล้วก็อยากสร้างทุกอย่างแบบให้ลูกเราแบบโตมาในสภาวะที่พร้อมที่สุดนะคะแต่ว่าก็โดนแบบดุบ้างว่าแบบเบาลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบาลงแต่ยังรับงานเหมือนเดิมนะคะ
แต่
อันไหนที่ต้องแบบเรา
ยิวก็ดุนะ
<laughs> ดุ
ดุว่า
ยังไงคะ
อยู่
ไม่ค่อยหรอกครับ
ดูไหม
ดึก
คือพอเรามีลูกอะจุดโฟกัสทุกอย่างของเราก็ต้องไปอยู่ที่ลูกแล้วครับใช่มันไม่ใช่แค่เราสองคนแล้วคือเราต้องดูแลลูกให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
เราเป็นคนคัดเรื่องงานให้เขาเลยไหมคะ
ก็ช่วยๆกันครับก็คือแลกเปลี่ยนความคิดกันครับ
อ่ะพี่ย้อนกลับไปถามถึงเรื่องดราม่าเรื่องเงินซื้อบ้านหน่อยว่าพอเราเจอทั้งคู่ด้วยสภาวะอย่างนี้แล้ว คุยกันยังไงบ้างคะว่าจะออกมาตอบโต้กันยังไง
อ๋อไอ้เรื่องแบบนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะที่ว่าใครก็คิดได้แต่ว่า มันอยู่ที่ว่าเราสร้างกันยังไงมากกว่าครับ
อืม
อย่างยิวคือมีภูมิคุ้มกันยังไงบ้างเพราะเราก็ไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้
ค่ะ
เหมือนมาเออแต่เหมือนมาแล้ว
คนบันเทิงแต่พอ
อ๋อ
ก็เจอดราม่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือผมก็คนธรรมดาแล้วอย่างที่บอกครับเราโฟกัสไปที่ลูกโฟกัสที่การดูแลลูกความสุขของลูกครับ
ได้ ค่ะ
อืม
ดูแลยังไงบ้างครับดูแลยังไงบ้างครับ
เขา
ดูแล
ดูแลน้องลูก
ก็คือว่าอาหารการกินแล้วก็เหมือนเจนเขาเป็นคนที่ชอบทำงานมากจนแบบว่าเวลาพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยผมก็พยายามเตือนพยายามอะไรอย่างเงี้ย
คอยปราม
แต่เขาก็ดื้อนะ
ดื้อครับ
เห็นเถียงกันอยู่นั่นน่ะในไลฟ์อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ติดตามมาอย่างนี้งานจะยังไงวะคะเวททางนู้นกับทางนี้ทางกรุงเทพ
เออ
ค่ะก็รับงานอาจจะแบบรับงานกรุงเทพได้เยอะขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าพอเรามีบ้านเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเหนื่อยการหาโรงแรมการหาที่พักเนี่ยเราต้องเดินทางเก็บกระเป๋าวันต่อวันมันเหนื่อยแล้วก็เหมือนต่อไปอนาคตที่วางไว้เช่นน้องลิลลี่อะค่ะกำลังจะจบม.6
อืม อืม
ถ้าเขาอยากเรียนที่กรุงเทพเนี้ยเราก็มีแบบที่พักให้น้องไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ค่ายเราอยู่ที่นู่นแล้ว
ใช่ก็ไปไปมามาค่ะจะทำแบบวางแผนเรื่องเวลาให้ดีที่สุด
อืม
กำหนดคลอดน้องเมื่อไหร่คะ
มิถุนายนค่ะต้นเดือน
อืมมีเริ่มไหมคะมีเริ่ม
แล้ว
ตอนนี้คุณหมอนัดเป็นต้นเดือนค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ตัดสินใจว่าจะคลอดหรือว่าผ่าอาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า อืม
เราจะทำงานถึง
ถึงคลอดเลยไหม
ใกล้คลอด
สัก7 เดือน8 เดือน <laughs> เพราะว่าคุณแม่หนูเนี่ยเป็นแดนเซอร์จนหนูจะคลอดเลย
อ๋อ
เราเลือดคุณแม่เลือดนักสู้
ไหวอะ
ไหว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ